เมื่อปิดเทอมใหญ่เวียนมาถึงที่ตำบลมะเกลือเก่าได้มีภาพงดงามที่หาดูได้ยากในปัจจุบัน เยาวชนของเราสวมครองผ้ากาสาวพัสด้วยใจอันมุ่งมั่นเพื่อศึกษาและฝึกตนในวิถีแห่งธรรมะ โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่า ร่วมกับวัดหนองเบน คณะสงฆ์และกลุ่มโรงเรียนในพื้นที่ เพื่อส่งเสริมให้ลูกหลานของเราได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการเข้าวัด ฝึกตน ด้วยศีล สมาธิ และปัญญา
คุณครูบอกกับผม ว่าการบวชเณรนั้น เป็นบุญใหญ่สร้างให้ตัวเรานี้ อดทนและไม่หวั่นไหว ท้อแท้ไม่มี ธรรมะสอนให้เราเข้าใจ อะไรที่ไม่รู้ เราจะได้เรียนรู้ บาปและบุญมันมีจริงๆไหม ชาติหน้ามีอยู่ที่ไหน หรือเป็นแค่ฝันไป ใครกันจะบอกได้ไม่มี บวชนั้นให้เราได้บุญ ส่งผลให้เรารุ่งเรือง ผมจะตั้งใจบวชเณรให้ดี ผมอยากบอกแม่นักนะ จะบวชให้แม่วันนี้ ใบหน้าของแม่ก็เลอะน้ำตา ถ้าแม่ฟังอยู่ขอให้รู้เถิดนะ ผมจะเอาบุญมาฝากให้แม่ชื่นใจ แแม้ว่าต้องจากและลำบากเพียงไหน ผมจะทำให้ได้ ผมจะมาบวชเนร ถ้าแม่ฟังอยู่ขอให้รู้เถิดนะ ผมจะเอาบุญมาฝากให้แม่ชื่นใจ แม้ว่าต้องจากและลำบากเพียงไหน ผมจะทำให้ได้ ผมจะมาบวชเนร
สามเณรได้ตื่นเช้าปฏิบัติหน้าที่ออกบิณฑบาตตามหมู่บ้านต่างๆในตำบล เพื่อเรียนรู้ความเมตตา ความอ่อนน้อม และการมีจิตสาธารณะ ในแต่ละวัน สามเณรจะได้เรียนรู้ธรรมะเบื้องต้น จริยวัตรที่ดีงาม และการปฏิบัติตนเป็นผู้มีระเบียบวินัย มีศรัทธาในพระรัตนตรัย สิ่งของที่ได้จากการบิณฑบาตยังถูกนำไปแบ่งปันเป็นถุงยังชีพ เพื่อมอบให้แก่ผู้ยากไร้ในชุมชน ตอกย้ำให้สามเณรได้รู้จักการเสียสละและความเมตตา
วัตถุประสงค์ก็คือได้ดูแลลูกหลานในบ้านเรา ให้มีการใช้ชีวิตเป็นอยู่ที่เหมาะสม สมควรและถูกต้องโดยนำศาสนา นำหลักปฏิบัติในทางพุทธศาสนา หรือแม้แต่กระทั่งใช้วิถีแบบผู้ครองตนแบบสมณเพศ ตั้งแต่ในเรื่องของการเป็นอยู่การกินนอนการเดินการนั่งการสำรวม สอนปฏิบัติเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกสร้างวินัย แล้วก็เอาศาสนาไปดูแลชีวิตของเด็กๆ แล้วก็สืบสานประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ นี่แหละคือวัตถุประสงค์หลักของโครงการ
โครงการนี้เป็นการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมให้กับเยาวชน พวกเขาจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ที่มีจิตใจงดงามแน่นอน ตลอดโครงการนี้ทุกภาคส่วนได้ร่วมแรงร่วมใจทั้งผู้นำชุมชนคณะครูข้าราชการผู้ปกครองและประชาชนมาร่วมสร้างความดีงามให้กับชุมชนของเราอย่างอบอุ่น ขอขอบพระคุณสสณจิราอิ่มวิเศษสจรักชาติกิริวัฒนศักดิ์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเนินคุณเอกชัย พรหมพันธ์ใจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่าคณะสงฆ์และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมที่ดีงามนี้ขึ้น เด็กดีคืออนาคตของชาติสามเณรคือผู้เริ่มต้นทางแห่งปัญญา ขอทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญในกิจกรรมนี้ด้วยใจที่เปี่ยมสุขและศรัทธาในพุทธธรรม ปิดเทอมนี้ลูกหลานเราได้เติบโตทั้งทางร่างกายจิตใจและทางธรรม